อันนึงพี่น้อง ให้เย็น ขาวขาวปานกำลังสีขาวว่าออกหนึ่ง ผมนึกว่ามันแมน เห็นขาวขาวว่ะโอ้ป่าเปล่าวะ อันนี้เป็นไง โอ้สวดเลยพี่น้องตัวนี้ สวดดีพี่น้องตัวนี้โอ้ ตัวนี้ผ่านนี่พี่น้องฮะ นี่ โอ้ยตัวนี้เด็ดตัวนี้ คาถาคาถาตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ พี่น้องโอ้จังเลยตัวนี้ เห็นไหม เบิ่งกันต่อไปเลยครับพี่น้อง สองสามอัน เสียเสียเสียโอ้โดดออกได้ยังไงวะ ไปรวบรวมกันอยู่บ้านนะครับเด้อ พี่น้องมันนี่กุ้งล้วนเลย หมานอยู่มันนี่ แต่กุ้งล้วนเลยวะ ที่ผมใส่กลางเว้นเหมือนนะเห็นไหม เด็ดเดียว มันมันครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ โอ้นกไก่นา ใส่อากาศเป็นยังไงเนาะชุมพร เริ่มเย็นเลยพี่น้องที่รถมาสั่นก็เย็น มาจากไอ้เฮือนผมหอดหนึ่งประมาณ สามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรโอ้ปลาซิวเลย มาลุ้นกันสิได้โตบ่ครับหาหลัง ที่ผมใส่ตอนกลางเว้นเหมือนนะ ผมว่าพลาดแล้วมันเริ่มเย็นแล้วนะ ว่าแต่ผมใส่ไผใส่ดอกว่าอยู่หมองใด แต่ละสถานที่มันคือกันเนาะ แต่ว่ากัดกุ้งเขาช่วงนี้ละช่วงมันอากาศมันเย็นนี่นะผมว่า เลยครับ หาอันคอนไว้อันเดียวเลย หอนคอนไว้น้องเดียวปลายังขาวๆ ยังขาวๆอ่ะ โอ้ยพี่น้องได้อยู่พี่น้อง เด็ดอยู่พี่น้อง แต่มันนี่น้ำมันสิโอ้เงียบบดตัวนี้ นี่พี่น้อง นี่ แต่ว่าน้ำมันบ่ใสปานใดนะน้ำมันเลย เลยมองมองกันไปได้อยู่ เบิ่งกันต่อไปเลยเฮาไปเลย อันนึงพี่น้อง ให้เย็น ขาวขาวปานกำลังสีขาวว่าออกหนึ่ง ผมนึกว่ามันแมน เห็นขาวขาวว่ะโอ้ป่าเปล่าวะ อันนี้เป็นไง โอ้สวดเลยพี่น้องตัวนี้ สวดดิพี่น้องตัวนี้โอ้ ตัวนี้ผ่านนี่พี่น้องฮะ นี่ โอ้ยตัวนี้เด็ดตัวนี้ คาถาคาถาตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ พี่น้องโอ้จังเลยตัวนี้ เห็นไหม เบิ่งกันต่อไปเลยครับ อันนึง ย่างไก่ ขนาดมี เนี่ยเพราะว่าถ้าเขาใส่เสือก สั้นๆเนี่ยเนี่ยเขาจะบ่ได้ลงนะ ง่ายกัน สวดดีไหม ซื้อบ่สวดตัวนี้ โอ้บ่สวดก็ถืออยู่ บ่สวดก็ถืออยู่พี่น้องมัน โอเคของเลย พี่น้องพี่น้อง บ่สวดก็ถืออยู่นั่น โอ้เขาท่าไป เห็นไหม เดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่พี่น้อง ผ่านเลยขาวดีจนพูน น้ำขนาดน้ำไอ้อันนี้ยังยังขาวนะ เบิ่งกันต่อไปเลย พี่น้องอันนึง ฟังนี่ให้ถือแห้งแล้วผมว่ามันหก หกก็ฟังคนน้อยหนึ่งไงเด้ เว้ย ข่าวขางเจ้าของ โอ้ยขึ้นหนักแท้โอ้ย ของ <coughs> โอ้อีปูวะ ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ บ่ถือหลายก็ฟังผลเว้ย จะถือนะ โอ้ย คือไอ้ ถืออยู่มันบ่หลายเดี๋ยวเด้อ พี่น้องบ่หลายดอกตัวนี้ อีปู เบิ่งกันสุดท้ายเลยบัดนี้ พี่น้องอันสุดนี่ โอ้ยของ ปีนมันล่ะ คือคำว่าล่ะ เงียบแท้ ถืออยู่บ่หลาย เฮ้ยพี่น้อง บ่ถือ ถือบ่หลายแต่ว่าเงียเบิดหน้างงงๆเลย เดี๋ยวเด้อ มันบ่ลงกับปานนั้น สั่นบ่ลง พี่ดอกนี่สอดหนึ่งอยู่ตัวนี้ รวบรวมครับผม พี่น้อง สองสามอัน เสียเสียเสียโอ้โดดออกได้ยังไงวะ ไปรวบรวมกันอยู่บ้านนะครับเด้อ พี่น้องมันนี่กุ้งล้วนๆเลย หมานอยู่มันนี่ แต่กุ้งล้วนๆเลยวะ ที่ผมใส่กลางเว้นเหมือนนะเห็นปะ เด็ดอยู่ หมานๆครับ